สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้ก็ไปจัดที่พะเยานะครับแต่ว่า ทู โฟร์ ยู ยังถ่ายทอดสดเหมือนเดิมก็ตอน หกโมงนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันของเจ้าเฉียบขาด ปอพงสว่างนะครับเจอกับไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับเจ้าเฉียบขาดเนี่ยมวยจากหนองบัวนะครับ ผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะไคโตะนะครับและก็ชนะเพชรนิรันดร์ขณะที่ไก่ป่านะครับก็มวยจากขอนแก่นนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีผลงาน ไฟล่าสุดนะครับมีชนะไคโตะและก็ไปแพ้ชยากรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าไก่ป่านะครับส่วนคู่ที่สองนะครับสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับวันนี้เจอกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับก็เข่าชนเข่านะครับสมรักน้อยเนี่ยประเภทสูงยาวจากหนองคายนะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับ ผลงานมีแพ้คมปตักนะครับและก็ชนะชยากร ขณะที่คู่ชกนะครับปาฏิหาริย์นะครับก็มวยจากอุบลนะครับซ้อมพอหลักบุญหนองเรือขอนแก่นนะครับก็เข่าเหมือนกัน ก็ผลงานไฟล่าสุดมีชนะเพชรวันชัยนะครับและก็ชนะน็อกยกที่สี่น่ารักนะครับ ก็คู่นี้ชอบไปที่สมรักน้อยนะครับชอบตรงที่ความสูงความยาวนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับบุญหลงของสวนภูรีสอร์ทนะครับวันนี้ก็เจอกับเจ้าฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับบุญหลงก็ซ้ายปรมาณูจากกำแพงเพชรนะครับมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับสปีดต้นจัดผลงานมีชนะเจริญสุขนะครับขณะที่ฉลามดำนี่มวยจากนครศรีธรรมราชนะครับก็ซ้อมสอบบุญมีฤทธิ์นะครับมวยรุ่นน้องนะครับประเภทมวยเข่า ผลงานก็มีชนะเพชรชลธารและก็แพ้เพชรเมืองสวงนะครับคู่นี้ชอบไปที่บุญหลงนะครับแต่ว่าถ้าราคาเป็นต่อเยอะนี่ยังไงก็ออกตัวบางทุนไว้หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าบุญหลงเนี่ยแกไม่ค่อยชอบเข่า ส่วนคู่ที่สี่นะครับชยากรพอหลักบุญนะครับวันนี้รีแมตช์กันอีกครั้งนะครับกับน่ารักสจโต้งปราจีนนะครับก็ คู่นี้เคยเจอกันมานะครับที่เชียงรายก็เสมอกันมาชยากรเนี่ยมวยจากอุบลนะครับ ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีเสมอน่ารักและก็ไปแพ้สมรักน้อยขณะที่น่ารักนะครับก็มวยจากภูเก็ตนะครับซ้อมเพชรยินดีนะครับก็มวยซ้ายมวยฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายผลงานมีเสมอชยากรและก็ไปแพ้น็อกยกที่สี่ปาฏิหาริย์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ฟ้าเป็นหนึ่งนะครับลุ้นเข่าปลายๆนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับแสนเชิงสภูมิลินนะครับเจอกับไผ่ทองเกียรติสวปหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าแสนเชิงนะครับส่วนคู่ที่สองช่วงที่สองนะครับซุปเปอร์แบงค์ โบเมืองพานนะครับวันนี้เจอกับเพชรรุ่งโรจน์เกียรติสวปนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับซุปเปอร์แบงค์นี่มวยจากเชียงรายนะครับซ้อมโบเมืองพานผลงานไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่สามเจ้าน้องเดียนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรรุ่งโรจน์ <coughs> นักชกจากแม่เมาะลำปางนะครับผลงานก็มีชนะปลายฟ้านะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าซุปเปอร์แบงค์นะครับส่วนคู่ที่เจ็ดนะครับน่าดูเลยคู่นี้คมประตักออัจฉริยะนะครับเจอกับ อี ที ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับคมประตักกองมวยจากสงขลานะครับ ซ้อมเด่นรัตอยู่กับทีมงานอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับประเภทมวยสูงยาวฝีมือดีนะครับทีเด็ดอยู่ที่ลูกเตะก้านคอ ผลงานก็มีชนะสมรักน้อยนะครับและก็ชนะสมิงเดช ขณะที่คู่ชกนะครับ อี ที ก็มวยจากร้อยเอ็ดนะครับประเภทมวยเข่าดุดันเลยนะครับทีเด็ดอยู่ที่ลูกเข่าลอยไฟล่าสุดก็มีแพ้ก้องธรณีนะครับอ่ะคู่นี้ยังชอบไปที่คมตักนะครับชอบตรงที่จังหวะฝีมือนะครับส่วนคู่เอกนะครับลุงกิจบอลุ่งโลดนะครับวันนี้ เจอกับเพชรชัยเมธสจต้งปาจีนหรือว่าเจ้าคิมหลวยนะครับลุงกิจก็มวยจากละนองนะครับมวยซ้ายขณะที่เพชรชัยเมธหรือว่าเจ้าคิมหลวยนี่ก็มวยจากร้อยเอ็ดนะครับก็มวยซ้ายเหมือนกันนะครับซ้อมสจารุวรรณที่ศรีสะเกษนะครับผลงานคิมหลวยหรือว่าเพชรชัยเมธไฟล่าสุดก็มีแพ้นอกยกที่สามเจ้า ทักษิณเล็กนะครับอ่ะคู่นี้ให้เลือกยังชอบไปที่ลุงกิจนะครับลุงกิจบอลุ่งโลดนะครับช่วงที่สองมวยชอบผมนะครับมีลุงกิจ และก็เจ้า เจ้าโคมตักนะครับลุงกิจและก็โคมตักนะครับส่วนช่วงแรกนะครับชอบชัยกรและก็บุญหลงนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ